เป็นโครงการรถมาด้วยเว้ย บังเอิญ ตัวแล้วเนี่ย
เมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
ได้ ได้ แล้วก็ตัวเอง ได้ ได้ ของจากข้างบน เฮ้ย เอาละ แล้วก็
พี่วิทูลตัดหรือพี่วิรัต
โหเบาไปหน่อยนะเจ้า ขอเสียงโห่ตังหลังหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวเปิ้นว่ามาไก๋ก็ได้ยินเสียงโห่เลยเจ้า
70 ปลายแล้วอะ
แก่คนว่า 70 ปลาย มีแฮงเสียงยังดีอยู่ อันนี้เอาประยุกต์นะเจ้า เอ๊ะ เปิ้นมาอย่างกั๋นนะเจ้า มาอย่างกั๋นนะเจ้า
อ๋อ มาขอเจ้าสาว
เจ้าสาวเปิ้นมาขอเจ้าสาว เปิ้นว่าบ้านเปิ้นมีแต่หัวเรือนแหวนทองคำเนาะ เปิ้นฮู้ว่าบ้านเฮาอะมีเพชรเม็ดงาม เปิ้นก็ได้เพชรเม็ดงามบ้านเฮาอะไปประดับเรือนแหวนทองคำของเปิ้นนะเจ้า แต่ว่าจะสมนาคสมเนื้อนะเจ้า ต้องมีผ่านประตู๋เงินเนี่ยจ้ะ ผ่านด่านนี้ก่อน ต้องเรียกอย่างนี้นะ
เตรียมซองนะคะ เตรียมซองนะคะ
นักๆ เอาก้อนหินบ่
เดี๋ยว อันดับแรกขอเจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวดังๆ นะคะ จนกว่าเจ้าสาวจะได้ยิน บ่หื้อใก้ไมค์นะ เริ่มเลยค่ะ เอาดังๆ ค่ะ จนกว่าเจ้าสาวจะได้ยิน
จนกว่าเจ้าสาวจะได้ยิน รักเจ้าสาวมากๆ เลย
ข้างบนบอกไม่ได้ยินค่ะ
รักพี่โอมากๆ ครับ
ได้ยินไหม
รักพี่โอ
ปรากฏเจ้าบ่าวไม่ได้ยิน
รักพี่โอมากๆ ครับ
โอ้ย
รักพี่โอ รักพี่โอ เพลงอะไรอ่ะ
ขอเพลงค่ะ ขอเพลง จัสติน บีเบอร์ อะไรอย่างเงี้ย
นึกไม่ออก
เจ้าสาวนะครับผม ไม่เคยเตรียมตัว ไม่เคยมีเพลงให้กันและกันครับ ก็เพลงของสแตมป์นะครับ เพลงความคิดนะครับ ครับ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้ เพื่อวันไหนเธอผ่านมา ถึงที่เดียวกันนี้ เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งชื่อแค่เธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมา ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา ฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันรัก ฉันยังรักเธอ
เต้นด้วย เพลงนี้เต้นอยู่
เต้นเลย ไงครับ
พี่โอเนอร์
ด้านต่อด้าน อันนี้เป็นด้านประตูทองที่ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไปเจอกันครั้งแรกหรือว่าพบกันครั้งแรกคือที่ไหนคะ
ก็โรงพยาบาลชลบุรีครับไปทำงานแล้วเจอกันทำงานที่เดียว ตอนแรกก็อย่าง แค่แบบเอ๊ะขาวดี ขาวดีแล้วก็ แค่นั้นครับตอนนั้นไม่ได้อะไร มากมาย
ได้ก็ต้องได้ จัดไปเลยนะ
ตอนนี้ถ้าตามแผนยัง กะว่าคนเดียวก่อนครับ
ง้างประตูมาได้วันนี้อากาศมันเย็นนะจ๊ะ ต้องมีซองมาง้างประตู
เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ประตูทอง ให้เขาเดินผ่านเหรอคะหรือว่า เป็นสิบเลยค่ะ
แอบมกเม็ดค่ะ เม็ดงามคนว่าแอบมก
ไม่ทำอะไร ว่า เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยสิเหงื่อหยดจริงๆนะ
ขออนุญาตให้อยู่ ค่ะ
มิ้งทำให้ดูหน่อยตัวอย่าง
อ่ะมิ้งโชว์
ทำยังไงทำยังไง
เอาว่าเอา ชื่อเล่น
ค่ะภาษาไทยเชิญค่ะ
เอาสักเอวเลยพี่
เชิญค่ะตรงกลางค่ะ กว้างๆค่ะกว้างๆวาดกว้าง
เอาม้วนหัวก่อน
จะดูค่ะจะดู
โอ้อ่ะเนี่ยนะ
อ่า
โอ้
ลากขึ้นมา
ลงซ้ายเดี๋ยวจะเพิ่มลากขึ้นบนแล้ว เอาโอใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขึ้น
โอ้ เปิดนี้นะนี่นะเปิดนี้ก่อน
อย่ามีเสียง เอาม้วนหัว
ขยับขยับอ่ะ
หัวก่อน ถอยหลังนี้นะข้างล่างนะ เอาใหม่
เนี่ยเดี๋ยวมีเอาใหม่อีก
ข้างล่าง ทางนี้ เร็วนะระวังระวัง
ทำไมทำไม อย่างเงี้ยอ่ะแล้วหัว
เอานะพี่
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เอาเลยเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาทางสระโอใหม่ค่ะเอาให้เนียนทีเดียวค่ะ
เอาอ่ะ
เนี่ย
เก่ง
เอา เอาไปทั้งหมดก่อน
หัวใจหัวใจ
หัวใจมาเลย
เอลดี
เอาแล้วครบแล้ว
เอายังไงดี
ทำยังไงดีทำยังไงให้เปิด
จะเอายังไงเนี่ย
ทำยังไงให้เปิดดีอ่ะ
ประตูมันต้องมีอะไรคุณถึงจะเปิดได้ ให้บอกรักเพื่อนอีกทีหนึ่งเป็นเหนือนะ
นะ
เอายังไงดี
ทำยังไงดีทำยังไงให้เปิด
จะเอายังไงเนี่ย
ทำยังไงให้เปิดดีอ่ะ
ประตูมันต้องมีอะไรคุณถึงจะเปิดได้ ให้บอกรักเพื่อนอีกทีหนึ่งเป็นเหนือนะ
จะทำให้ดู
ดีไหม
ได้ยินไหมโอ้ ถ้าได้ยินเจ้าเด้อ
เอาครับพี่โอเดอร์ เอาครับพี่โอนักนัก
ได้ยินไหม
ได้ยินก็เจ้าสวนมา ได้ยินตอบเจ้ามาเลย
เสียงไม่มีเลยอ่ะ
เอานี่เนี่ยครับเอาฮักพี่โอ เอาฮักพี่โอแล้วกัน เมื่อไหร่มันเสียงต่ำอ่ะ
จ้านัก
เอาฮักพี่โอจ้างนัก
ได้ยินหรือยัง
ได้ยัง
ได้ยินแล้ว เปิดกันได้ง่ายดี
เดี๋ยวพยายามจะเปิด
เอาอีกประตูเหรอ
ยังไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เอา
มีกุญแจด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ เครดิตเครดิตเอาเครื่องรูดมา
กุญแจอยู่ไม่เปิดไม่เปิดเปิดบัตร
รูดบัตร
โอ้มีกุญแจด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปรูดถึงแบงค์นะ
กุญแจหายกุญแจหาย
ใจหายสองสามห้องนะ
เอ๊อยู่ห้องนี้เปล่าเนาะ
เอาเข้าไปก่อนอีก
เอาปิดเอาใหม่
เอาใหม่
เฮ้ยประตูปิดเราไขแล้วแต่เขาปิดมันไม่รู้แล้ว
เอาอยู่ไหนอะ
ป้าลองป้าไปรอที่เดิมเมื่อกี้เหรอ
ซองหมดแล้ว
ซองหมดแล้ว
ป่าคะ เท่าแก่ต้องใช้ไหมซอง
ไม่นะครับ
ใช่ได้พี่พี่ของผมอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยว เช็คเงินก่อน
เช็คเดี๋ยวไปผมรู้ด้วยเลย
ต้องทางนี้นะ
ฝากโอ้ดูผมให้ด้วยนะ
เช็คทางนี้นะ เดี๋ยวเราไปไหว้
เดี๋ยวไปเขาบอกให้เขาทำไม่ได้ไหม
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวขอตรงประตูนะ
ไป
ตรงประตูอันเดียว น้องครับน้องครับน้องหลบที่ไหน
น้องค่ะ ขอโทษค่ะน้องขอโทษค่ะ ตอนนี้นั่งเป็นเท่าแก่
เลยโอเคเดี๋ยวไปหลังเลย อย่าเพิ่งเดินนะแป๊บเดียวเดี๋ยวให้เดิน พร้อมแล้วมาได้เลย
พวกเขาจะหักเจ้า เจ้าบ่าวมานะเจ้า ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะเจ้า ส่งเสียงไปด้วยเจ้า กว่าจะฮับว่าที่เจ้าสาววันนี้ของเฮามาได้นะเจ้า ว่าที่เจ้าบ่าวเฮาคุณต๋อมเหงื่อตก จะได้มีพานธูปเทียนนะเจ้า มาเป๋นก๋านขอขมาคุณป้อคุณแม่นะเจ้า ผู้เลี้ยงดูนะเจ้า ในวันนี้นะเจ้า ต้องหื้อเกียรติตางฝั่งเจ้าสาวก่อนนะเจ้า หื้อน้องทั้งสองคนกราบคุณยายนะเจ้า เพราะว่าท่านถือว่าเป๋นผู้เลี้ยงดูน้องโขในวันนี้นะเจ้า ต้องหื้อเกียรติตางฝั่งเจ้าสาวก่อนนะเจ้า เอาคุณยายยิ้มหน่อยเจ้า พ่อแม่นะก็เท่ากับเป๋นพระองค์แรกของเฮานะเจ้า น้องก็หื้อความสำคัญนะเจ้า จับไปจ้านะเจ้า ค่อยๆ นะเจ้า
ช้าๆ นะครับ
ช่างภาพจะได้เก็บภาพ
แป๊บนึงนะครับ โดโดเอาพานแยกก่อนนิดนึง ไว้ที่เข่าทั้งสองฝั่ง ให้ตรงกลางเว้น เว้น
เจ้า เป๋นเพชรเม็ดงามนะเจ้า ตะกี้เฒ่าแก่เฮาพิจารณาแล้วนะเจ้า คุณก็ค่อยๆ บรรจงนะเจ้า หยิบแหวนนะคะ สั่นๆ ของนะเจ้า ค่อยๆ บรรจงเลยนะเจ้า จ้าๆ นะเจ้า
มองหน้ากันหน่อย มองหน้ากันหน่อย
สบตากั๋นหน่อยนะเจ้า ยิ้มนะเจ้า ยิ้มนะเจ้า คนตังนอกยิ้มลุ่นเลยนะเจ้า <laughs>
รอยยิ้มนะครับ
จ้าๆ นะเจ้า สบตากั๋นหน่อย ยิ้ม
มองหน้ากันตาหวานนิดนึงครับ สายตา
สบตากั๋นหน่อยนะเจ้า สบตากั๋นยิ้มนะ ตาหวานเลย เออ มดขึ้นเต็มเลยนะเจ้า <laughs> สองคนเออนี่เป๋นนะเจ้า มีทองคำก็คือความบริสุทธิ์ตี้น้องมีทั้งสองคนมีหื้อกั๋นนะเจ้า นะคะ เก็บหื้อหมดนะเจ้า บ่หมดเจ้าเก็บนะเจ้า <laughs> เจ้า แม่มัดแน่นๆ นะเจ้า อึ๊บ นั่นๆๆ อึ๊บ แม่ปอหิ้วกระเป๋าไว้เสริมแหมกำนะเจ้า อึ๊บ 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 นั่นๆๆ ไหล่ปอจะสุดเลยเจ้า เชิญเลยนะเจ้า เดี๋ยวเรา ตอนนี้เฮาบ่มีคลื่นเนาะ น้ำมันก็นักนะเจ้า เวลาเปิ้นส่งไม้ เปิ้นก็ส่งมาตามแม่น้ำวังเนี่ยเจ้า เปิ้นก็มาก้าไม้ตี้นี่นะเจ้า แขกผู้มีเกียรติตี้สูงๆ ระวังนะเจ้า เวลาเฮากิ๋นเลี้ยงใต้ถุนบ้าน ระมัดระวังหัวหน่อยนะเจ้า <laughs> ตี้บอกตรงนี้นะเจ้า เหตุตี้ว่าตี้หยังจื้อบ้านเสานัก เพราะว่าบ้านเฮามีอายุ 100 กว่าปี๋ แล้วก็มีเสาถึง นะเจ้า นอกจากนั้นยังมีญาติผู้ใหญ่นะเจ้า ท่านมานะเจ้า มาไก๋ มาจากกรุงเทพฯ มาเห็นความสำคัญ มาแสดงความยินดีนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า คุณป้าศรีสมรนะเจ้า เปิ้นก็เห็นความสำคัญนะเจ้า นะ ตอนนี้เปิ้นก็เพิ่มมาแหมนะเจ้า เพราะเปิ้นตั้งใจ๋มาจากตี้บ้าน ความสำคัญในวันนี้หื้อกับคู่บ่าวสาวนะเจ้า ฮับขวัญหลานสาวนะเจ้า ค่ะ ติดตามด้วย